ในข้อ2ครับเลข3จำนวนนะครับ มันถูกหารด้วยเลขอีกจำนวนหนึ่งเด็กๆลองอ่านแล้วตีความครับ เลข3จำนวนนี้ มันถูกหารด้วยเลขอีกจำนวนหนึ่งอ่ะครูให้เลขอีกจำนวนหนึ่งเป็นตัวสามเหลี่ยมไว้ก่อน งั้นหน้าตามันจะเป็นยังไงเนี่ยอย่าง3524เนี่ย เขาบอกว่าถูกหารด้วยเลขจำนวนหนึ่งซึ่งครูบอกว่าเป็นสามเหลี่ยม มันจะหน้าตาเป็นยังไง ระหว่างสองอย่างนี้ กอไก่หรือขอไข่ลองตีความสิ
ขอไข่
กอไก่ กอไก่หรือขอไข่ไม่รีบไม่รีบให้เวลาคิด
ขอไข่
ขอไข่
ถูกหารด้วยเจ้าสามเหลี่ยมงั้นสามเหลี่ยมก็มาเป็นตัวหารสิ โอเคไหมครับ มันต้องแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ ตอนนี้ พอเข้าใจตัวโจทย์ยังครับ คำว่าหารกับคำว่าหารด้วยเนี่ยคนละความหมายเลยนะครับ คนละความหมายเลย สมมุติเราเขียนอย่างเงี้ย ใครทำหน้าที่เป็นตัวหารครับ ใครทำหน้าที่เป็นตัวหาร2เราจะอ่านว่า2หาร10กับอ่านได้อีกอย่างหนึ่ง10หารด้วย2มันเหมือนกันครับความหมายเดียวกันครับ เนี่ยคืออย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่เห็นแล้วนะครับคำว่าหารกับหารด้วยมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สับสนอะไรไหมครับ ในโจทย์เราเจอได้ทั้งสองคำครับ เจอได้ทั้งสองคำ ถ้าเป็นคำว่าหารเลขที่ตามหลังมาเนี่ยคือตัวตั้ง เลขอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือตัวหาร ถ้าเป็นคำว่าหารนะครับ ไอเนี่ยตัวหาร ถ้าคำว่าหารนะ แล้วไอ้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ตัวตั้ง แต่ถ้าเป็นคำว่าหารด้วย ข้างหลังเนี่ยตัวหาร ข้างหน้าตรงนี้ตัวตั้ง งั้นเราเจอได้ทั้งสองคำครับงั้นจะต้องแปลความให้ถูกครับ สรุปความให้ถูกว่าอ๋อที่เขาพูดมาเนี่ยใครเป็นตัวตั้งใครเป็นตัวหารจะได้เลือกใช้เครื่องมือได้ถูกต้อง โอเคนะ มาดูกันต่อ สรุปหน้าตาในเวลานี้ คือแบบขอไข่นี้นะครับ นะ บอกว่า จะใช้ตัวนี้ก็ตาม นะ3,524เป็นตัวตั้งก็ตาม นะ หรือจะใช้ 4,005 เป็นตัวตั้งก็ตาม หรือจะใช้ 4,597 เป็นตัวตั้งก็ตาม แน่นอนแหละจำนวนครั้งมันอาจจะไม่เท่ากันจำนวนครั้งที่หารได้ผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับนะแต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันเหลือเศษเท่ากันหมดเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหลือเศษอะไรนะสมมุติบอกว่าเหลือเศษเป็น m แล้วกัน ไอ้ตัวนี้ก็จะเหลือเศษ m เหมือนกันไอ้ตัวนี้ก็จะเหลือเศษ m เท่าๆกันเนี่ยเวลาเนี้ยโจทย์อธิบายเรามาแบบนี้ครับ เหลือเศษเท่าๆกันหมด สมมติว่าเป็นเศษ m นะครับ ตอนนี้ทุกตัวเหลือเศษเป็น m เหมือนกันหมดเลยครับ โอเคคงเข้าใจความหมายในตัวโจทย์แล้วมาดูต่อ สรุปแล้ว3จำนวนที่เขาให้มานะครับ พวกนี้ ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งหมดเลยครับ แต่เป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารไม่ลงตัวหรอก นะ ส่วนคำว่าเลขอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ครูตั้งให้เป็นเจ้าสามเหลี่ยมนั่นแหละ ตอนนี้มันทำหน้าที่เป็นตัวหารครับ การจะหาตัวหารเราต้องใช้เครื่องมือคือ หรม เขาบอกว่ามันเหลือเศษเท่ากันน่ะแต่เขาไม่บอกเศษอ่ะ เหลือเศษเท่ากันแต่ไม่บอกเศษเพราะฉะนั้น เราจึงหาตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว นะครับ โดยการเอาตัวตั้งเหล่านี้มาลบกันเองเป็นคู่ๆครับ นะครับจับมันมาลบกันเองเป็นคู่ๆไปครับ 4,500 ลบด้วย 3,524 481 ต่อไปนะครับ 4,597 ลบด้วย 4,500 ก็ 592 จะเป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวแล้วนะครับ เจ้าสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ต่อไป 4,597 ลบด้วย 3,524 1,073 โอ้โห เลขแต่ละตัวมานี่แบบ <laughs> อ่ะโอเค ตรงนี้คงเข้าใจแล้วนะครับ ก็ต้องเอาเลขเหล่านี้ไปหาหรม เพราะตอนนี้เป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวแล้วนะครับ พอลบกันแล้วเราได้ตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวแล้วนะครับ ใน3ตัวเนี้ย พูดจริงคือ คุ้นอยู่ตัวเดียว481แต่ถ้าเด็กๆไม่คุ้น481เด็กๆก็นึกไม่ออกว่าจะไปแกะมันต่อยังไงใช่ป่ะ ถ้าครูคุ้น481ครูก็แกะเจ้า481แล้วก็ดูว่ามันมีตัวว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ไปไล่ดูซิว่าไอ้ตัวที่481มันมีอ่ะ มีตัวไหนไปหารชาวบ้านเขาได้บ้าง นะ ครูคุ้นอยู่แค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้ลองสวมหัวใจเป็นเด็กก่อน เด็กไม่ได้คุ้น481กับครูด้วยใช่ไหม เด็กๆคุ้นอะไรครับในนี้หรือว่าไม่คุ้นเลย ยังไงนะครับสังเกตเลยนะครับ เอาแล้วสมมุติถ้ามันไม่มีช้อยอ่ะ เดี๋ยวก่อน คำถามคือผลบวกของตัวหารกับเศษ ไอ้ตัวเนี้ย ช้อยที่เห็นเนี่ยมันเป็นผลบวกของตัวหารกับเศษแล้วนะ เขาป้องกันเราไปขั้นหนึ่งแล้ว ป้องกันที่เราจะไปเดาเอาเลขพวกนี้มาใช้ เพราะพวกนี้มันไม่ใช่ตัวหาร นี่คือตัวหารบวกกับเศษเนี่ยพวกเนี้ย นี่ตัวหารบวกกับเศษมีค่าเท่าไหร่ แต่เด็กๆบอกว่าจะไปเอาพวกนี้ไปลองใช้เป็นตัวหารดูเฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว อ่ะ ครูถามก่อนเด็กๆคุ้นกับตัวเลขตัวไหนบ้างหรือเปล่า มีไหมมีไหมไม่หมายถึงเลข3ตัวนี้ดิ ถ้าเราคุ้นกับตัวไหนตัวหนึ่งเราอาจจะไล่แกะจากตัวนั้น481มันคืออะไรคูณกันนะ592หนูนึกถึงอะไรครับ อย่าง อ่ะอันเนี้ย481เนี่ย ขอโทษ37ไม่ นี่ครูคุ้น แต่พวกเจ้าไม่คุ้น แล้วพวกเจ้าจะไปใช้มันได้ยังไง มีตัวไหนที่เจ้ามีโอกาสจะคุ้นมากที่สุด1073เจ้าคุ้นไหม592อย่างน้อยมันยังเป็นเลขคู่ป่ะ ยังพอจะแกะจากมันรอดได้ใช่ป่ะ อ่ะก็ลองดู สมมติ592เนาะ2คูณด้วย296 296แกะออกไปอีก148แกะอีก74แกะอีก74ก็2คูณ37เอาละวะมันมีแค่2กับ37นี่ละวะ ไอ้นี่2หารไม่ลงอยู่แล้วไอ้นี่ก็2หารไม่ลงอยู่แล้วความหวังจึงเหลือ37ความหวังจึงเหลือเจ้า37ครับ อันนี้สอนให้แกะก่อน สอนให้แกะก่อนแกะจากตัวที่เราพอรู้ เห็นไหมครับ แกะจากตัวที่เราพอรู้แกะจาก592มาเนี่ยมันเจอแค่2กับ37เอาละ2หารเจ้านี้ไม่ลงเลิกกันเลย2เหลือความหวังคือ37อ่ะเราก็ลองทดลองดูครับนะเด็กๆไม่ได้คุ้นกับมันนะเด็กๆไม่รู้นะเด็กๆก็เลยลองเฮ้ย481หารด้วย37เป็นไงว่า371 37ลบกัน11ชัก1ลงมา3 373ได้111อันนี้ควรรู้นะครับ373ได้111เฮ้ยรอดแล้วตัวนี้เหลืออีกตัวหนึ่ง1073หารด้วย37 372 74 ลองนึกดูดิ3ครั้งได้1 1 1ถ้าจะให้ได้2 2 2มันต้องกี่ครั้งอ่ะ ถ้า3ครั้งได้1 1 1ถ้า6ครั้งมันก็จะได้2 2 2งั้นต้องกี่ครั้งมันถึงจะได้3 3 3 9ครั้ง โอเคอย่างนี้พอนึกออกยังครับ อันนี้คือการใช้การแกะเอาจากตัวที่อยู่แวดล้อม ขอให้แกะให้ได้สักตัวหนึ่งเถอะ โอเคนะ ถ้าเป็นตอนครูเด็กๆครูก็ต้องทำวิธีนี้ครับเพราะว่าตอนสมัยครูเด็กๆเนี่ยไม่มีการเรียนเรื่องยูคลิดเลยครับ ครูมารู้จักยูคลิดตอนไหน ครูมารู้จักยูคลิด ตอนมาสอน ยุคเด็กๆแล้ว ยุครุ่นพี่ๆที่ ปัจจุบันเรียนจบทำงานกันหมดแล้วครับ นั่นแหละ ยูคลิดมีมาในหลักสูตรตอนนั้น ตอนสมัยรุ่นครูเรียนไม่ได้เรียนเรื่องยูคลิด ดังนั้นพอเราไม่ได้เรียนเรื่องยูคลิดเนี่ยถ้าเราจะทำเราก็ต้องแกะเอาใช้วิธีการแกะเอาจากตัวแวดล้อม นะครับก็คือแบบเนี้ยที่ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยครับรู้แล้วใช้37ได้ โอเคนะ พอเรารู้ว่าเราใช้37ได้481มันคือ37คูณ13ขอ เขียนไว้ตรงนี้ก่อน481เท่ากับ37คูณ13แล้วก็592เราก็เอา37หารดูแล้วนะครับ ยังไม่ได้หาร592นะ37 1ครั้งได้37เหลือมา22สัก2ลงมา6ครั้ง37คูณ16แล้วก็1073คือ37คูณ29ดังนั้นหรม มันก็ต้องเป็น37แน่นอนถูกป่ะ เนี่ย ถ้าวิธีการที่เราไม่เคยเรียนรู้เรื่องยูคลิดมาเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย แน่นอนอย่างเดียวเลย จบเรื่องหรมคือได้ตัวหารแล้ว ได้ตัวหารที่ มากที่สุดแล้ว แล้ว37เนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะครับมันเลยแตกตัวประกอบต่อไปอีกไม่ได้ มันก็เลยมีแค่ตัวหารตัวที่มากที่สุดก็ตัวเนี้ย จะตัวหารตัวน้อยที่สุดก็ตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็น36มันยังแยกย่อยลงมาได้ใช่ไหมเป็น18เป็น9เป็น12อะไรเงี้ยนึกออกป่ะมันอาจจะเกิดตัวหารได้หลายตัว พอเข้าใจไหมครับ แต่37เนี่ยมันแตกอะไรต่อไม่ได้แล้วอ่ะทีนี้ เราเคยเรียนยูคลิดมาแล้วครับ ข้อนี้เราก็อาจจะไม่มาไล่แกะละ ในเมื่อเอ้ยฉันก็ไม่รู้เว้ยตัวไหนที่หารได้ นั้นวิธีที่ฉันจะใช้ก็คือยูคลิดแล้วครับ เด็กๆเรียนแล้วครับเด็กๆเรียนแล้วนั้นถ้าลืมก็ไม่ว่ากัน ก็ตั้งใจดูแต่จะมาลืมบ่อยๆไม่ได้ ลืมซ้ำลืมซากไม่ได้ อ่ะมาดูครับยูคลิด มันทำได้ทีละแค่2จำนวนเพราะฉะนั้นถ้ามีหลายๆจำนวนอย่างเงี้ยเช่นถ้ามี3จำนวน เด็กๆก็ต้องทำ2รอบ ถ้ามี4จำนวนก็ต้องทำ3รอบถ้ามี5จำนวนก็ต้องทำ4รอบ ตอนนี้มี3จำนวนต้องทำ2รอบครับ เลือกเอาคู่ไหนมาก่อนก็ได้คู่หนึ่งโอเคนะครับ อ่ะให้เด็กๆเลือกมาคู่หนึ่งอันไหนก่อนก็ได้ งั้นเราจะหาหรมโดยยูคลิดนะครับ ยูคลิดมันทำได้ทีละแค่2ตัวครับ เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยควรนึกออกแล้ว1ครั้งใช่ปะ1ครั้งได้481เศษที่ได้ออกมามันจะกลายเป็นตัวหารย้อนกลับไปหารตัวหารตัวเดิมใช่ไหม กี่ครั้งครับอย่างนี้
สี่ครั้ง
4ครั้ง ฝั่งไหนตั้งผลลัพธ์ไปใส่ไว้ฝั่งนั้น ตอนนี้481ตั้ง ผลลัพธ์ก็เลยไปใส่ฝั่ง481นะครับ นะ481หารด้วย111ก็4ครั้งได้444อันนี้มันก็จะลบกันเหลือ37นะครับ444ลบกันลงมาเหลือ37คราวนี้ก็เลยต้องเอา37ไปหารตัวหารตัวก่อนหน้านั้นก็คือไปหารเจ้า111นะ นะครับ รอบต่อไปก็เป็น111
สามครั้ง
หารด้วย37ก็จะได้3ครั้ง ได้111ลงตัวเลยครับ3ครั้งครับได้111ลงตัว เพราะฉะนั้นหรมระหว่าง2ตัวแรกหรมก็คือตัวหารตัวสุดท้ายที่ใช้อะครับหรมระหว่าง2ตัวแรกได้37ก็เอา37ไปคิดกับตัวที่เหลือเอา37ไปคิดกับเจ้าตัวนี้ครับ โอเคไหมครับ หรมของ2จำนวนนี้ออกมาเป็น37ก็เอา37ไปคิดกับเจ้านี้ต่อไป ขั้นต่อมานะครับครูยกเจ้า37ตัวนี้มานะครับ เอาไปคิดกับ1073นะครับ ตั้งหาดูว่ากี่ครั้งนะครับ 3 7 2 74ลบเหลือ33ชัก3ลงมา9ครั้ง ตกลงได้29ครั้ง แล้วมันจะลงตัวพอดีครับ ดังนั้นก็แปลว่าหรมก็เลยเป็น37นี่แหละครับ ตัวหารตัวสุดท้ายก็เลยเป็น37ทีนี้อยากรู้เศษอยากรู้เศษ ก็ทดลองตั้งหารจริงๆไปเลยครับ เอาเจ้าตัวตั้งเหล่านี้นะครับเอามาสักตัวหนึ่งครับ นะครูขอเอา4005แล้วกันนะครับขอเอา4005แล้วกันนะครับ เอาสักตัวนะครับได้37นะครับ371 37ลบกันเหลือ3ชัก0ลงมาพอชัก0ลงมาเนี่ยมันยังหารไม่ได้ครับ ก็ต้องใส่0ก่อนแล้วถึงจะชักเลข5ลงมาได้ นะ37 8ครั้งนะครับ296สรุปเศษ9ครับ เศษที่เท่ากันคือเศษ9ถ้าเปลี่ยนตัวตั้งเป็นอีก2ตัวก็ได้เศษ9เหมือนกันนี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นผลบวกของตัวหารกับเศษ ก็37บวก9ก็46ครับ งงๆกับข้อนี้ไหมครับ วิธีที่ไล่แกะเอาก็เมื่อกี้ก็ไล่ให้ดูแล้วนะครับนะ แต่สำหรับเด็กรุ่นนี้ซึ่ง เด็กเจนเนี้ย ซึ่งเรียนยูคลิด เรียนรู้ยูคลิดมาเพราะฉะนั้นก็ควรแก้ด้วยยูคลิดครับ เลขที่เรานึกไม่ออก พอจะไปหาหรมแบบตั้งหารแล้วอ่ะแล้วนึกไม่ออกว่าจะใช้อะไรมาหารมันนะครับก็ยูคลิดไป